ผมไม่เคยเล่น Free Fire แล้วรู้สึกอยากกระโดดคนในทีมเท่านี้มาก่อนเลย และในวันนี้ผมได้สุ่มแชทโลกก็มาเจอคนปากเก่ง ขออธิบายเพิ่มเติมก่อนไปเริ่มคลิป ในคลิปนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกหมั่นหน้าไอเด็กนี่ ดูเพื่อความสนุกไม่ควรเก็บมาใส่ใจ แต่ถ้าอยากใส่หน้ามันอันนี้ผมก็ไม่ กรุณาลดเสียงก่อนรับชมคลิปกันด้วยนะครับ และสำหรับเด็กกระโปรงกี้ Skibidi Toilet ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี อย่าลืมใช้หัวสมองก่อนรับชมคลิปกันด้วยนะครับ ทุกอย่างภายในคลิปเป็นเพียงแค่คอนเทนต์ ดูเพื่อความสนุกและไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างนะครับเด็กๆ
เยสเวล88ว่ะ อันนี้สายไฮไลท์หรือสายดันแรงครับ
ผมได้พิมพ์ตอบกลับไปว่าผมสาย1ต่อ4ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าการพิมพ์แบบนี้มันไปกระตุกต่อมแซะของเขาหรือเปล่า
สาย14เยสเดินยังไม่ตรงเลยหนึ่ง
แหม
ปากเด
เบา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 
น้องคนนี้ก็เป็นเพื่อนกับไอเอ๋อนั่นนะครับน้องไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคลิปนี้ในตอนที่เอ๋อนั่นมันอ้าปากจะพูดน้องคนนี้ก็จะคอยเตือนตลอดหลังจากนั้นผมก็พิมพ์ตอบกลับไปครับว่ารอดู
รอดูอะไรเนี่ยอันนี้ฝึกถือปืนเหรอเนี่ย เห็นถือปืนลูกซองเนี่ย
ใช่ครับฝึกถือ
ถือไปยิงมึงไง
จับบ่อยๆนะมันไม่ค่อยอยู่มือ
90% ของคนที่พูดแบบนี้
ขาเยลลี่ทุกตัว
ถ้าฝึกใหม่ๆเนี่ย
ครับเฮีย
เพราะคนมากประสบการณ์
ผมพิมพ์ตอบกลับไปว่าครับผม
ครับผม
น้องคนนี้น่าจะรู้จักผมจริงๆคลิปนี้สงสารน้องคนนี้มากเลยครับเพราะอะไรไปดูกัน
เปิดไมค์ได้บ่
สวัสดีพี่
เพิ่มเติมอีกนิดแล้วกันนะครับเนี่ยปุ่มใหม่ผมในตอนแรกก็กะจะมาฝึกเล่นกับแชทโลกแบบชิลๆแต่ด้านมาเจอไอ้ตัวนี้ผมก็เลยต้องเปลี่ยนปุ่มกลับไปเล่นปุ่มที่ผมถนัด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุ15ค่ะ
โอเค ดันแรงเหรอครับ
ได้ครับแล้วพี่อายุเท่าไหร่กันนะ
16ครับ
โอเคพี่
หลังจากนั้นเขาก็กดเริ่มเกมและนี่ก็คือ line up ของเราในเกมนี้แต่มันติดอยู่ตัวหนึ่งเล่น skill เด็กแหลงไปดูกันครับว่า skill จะช่วยเขาได้หรือเปล่า
น้องไม่ได้เรียนเหรอครับ น้องไม่ได้เรียนเหรอ
เรียนกศน
อะไรนะ
เรียนกศน
อ๋อทำไมไม่เรียนกศนล่ะ
พี่เกียจเรียนแบบนั้นอ่ะมันโดนเนี่ย
โอ้ คำพูดง่ายจัง
กับผู้หญิงมึงก็ยังไม่เว้นหรอวะไอเด็ก
แล้วแม่ไม่ว่าเหรอ
นี่มึงยุ่งเรื่องคนอื่นเป็นเรื่องของตัวเองเลยเนาะไอเด็ก
ไม่ใช่ติดผู้ชายเหรอ
หลังจากตรงนี้เป็นต้นไปน้องผู้หญิงเขาก็ไม่ค่อยพูดเลยครับ
อาจเป็นเพราะว่าไอชาติสุนัขเนี่ยมันปากไม่ค่อยดี
ในเกมนี้เลือกลงกันที่บราซิเลียนะครับ
พี่ตรงนี้คนเยอะมาก
เอ้ยลงกับพี่ตัวหนึ่งว่ะพี่ยังไม่มีปืนบ้านหลังนี้
คือตรงนี้น้องผู้หญิงเขาพลาดดาวไปดูกันว่าไอชาติสุนัขนี้มันจะพูดว่ายังไง
นี่แหละน้องไม่ตั้งใจเรียนเนี่ยไม่ตายเลย
คือการเล่นเกมมันเกี่ยวกับการเรียนมึงเป็นเนี่ยของมึงอะมึงเต็มหรือเปล่า
ขอโทษได้ไหมล่ะขอโทษได้ไหมล่ะ
จังหวะนี้ในตอนที่เล่นอยู่ผมโคตรหมั่นเคี้ยวไอ้นี่เลย
ปากชิบ
ตีนขึ้นตีนขึ้นเบอร์หนึ่งตีนขึ้น ควบไปควบเขาไปควบเขา เอาจริงอ่ะ
ทางไหนนี่
ไม่เห็นบัวทั้งแผนที่นะ คุณอ่านมันบอล ใส่เบิดแล้วนี่ ปัญญาดิน้อง
ไปตรงนั้น
เข้าหลังมันเข้าหลังมัน ตีนขึ้นตีนขึ้นตีนขึ้นบนหลังคาบนหลังคา
ไปตรงนั้น
แตกแตก อ้าวกูไม่ได้คิวอ่ะ
จะได้คิวได้ยังไงครับพี่ชาย
เล่นอ้วนชิบเลยเหี้ยร้องหาคิว
A few moments later.
หายแต่ว่าคนไอ้เจ้าเปิดร้านนี่
นี่เหรียญ200นะ
อันนี้เป็นนักบอกคนดังมันก็ตีมเกม แม่นบ่วะ
บ่รู้วะ ที่ว่าเขาลากตัววีเก็ตตัววีอย่าง เอ้ยมันชุบอันนี้วะ น่าจะเกิดในวงนะ มันชุบวงป่า เบอร์สี่ตามมาเบอร์สี่ตามมา
มือกูบอกแกมันเนี่ย
ฮะ
อะไร
คนใต้อะไรพูดโคตรแม่
ผมอยากให้ทุกคนดูช็อตนี้ดีๆนะครับ เป็นช็อตที่ไม่ควรตุย ถ้าเกมมันไม่ป่านนี้ผมก็คงรอดไปแล้ว เริ่มจากการที่ผมยิงตัวก่อนหน้า down ไปแต่ ice wall ผมหมด ผมเห็นฝั่งตรงข้ามปล่อยซานติโนมาผมก็เลยรีบวิ่งไปซ้ำเพื่อจะเอา ice wall และในช็อตนี้ผมก็ซ้ำมาได้ แต่ ice wall ดันไม่ดูดเข้าตัวผม จุดที่ผมซ้ำไอ้ตัวนี้ไปผมก็อยู่ติดกันเลยนะ ซึ่งแน่นอนไอ้หมอนี่มันอยู่ไกลกว่าผมยังไงผมก็ต้องได้ ice wall
มันขึ้นสาย
ตอนที่นั่งเล่นก็คือหัวร้อนมาก โดนไอเด็กหยามไปอีก
ตัวตึงตาย
ก็กูตายแล้วไงมึงเห็นกูยืนฟันเหยินอยู่หรือไง
แต่ก็ยังดีนะครับที่น้องมันไม่เล่นเลือนก็ยังมีน้ำใจกันบ้างแหละเนาะวิ่งมาชุบ
ไอ้ขอเรียนนะ
แม่จะโชว์ให้ได้เลย
ไอ้คาร์บอนไฟเบอร์
ก็โอเคอย่างน้อยเขาก็มีน้ำใจ
ลงลงลงกับลงนู่นเลยลงนู่นเลย
ฮั่นแน่
สั่งกูเป็นโค้ชเลยนะไอ้เด็ก
โอ้โหไอ้เชี่ยเกือบตายแล้วเนี่ย ตีหนึ่งเลยตรงนี้ วิ่งกันเป็นขโยง
โอ้ย
บีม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 น้ำไม้นี่สองตัวยืนเฉลยด้วยนี่
เดี๋ยวทุกคนรอดูหลังจากนี้นะครับ
ยืนเป็นใกล้ได้สองตัวอยู่นี่ โอ้ตัวตึงตายว่ะเบอร์หนึ่ง
ครับเฮียผมเล่นไม่เก่งเองครับ
แล้วเป็นเลยอะ
ตัวแบก
ปัดโทไอ้หน้าหนังมึงยังมีหน้ามาด่ากูนะไอ้เด็กสกอร์กับ damage ต่างกันฟ้ากับเหว
โถไอ้ชาติ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเต็มเลย
แบบนี้หรือเปล่าครับที่เขาเรียกว่าตอนเล่นเป็นควายตอนตายเป็นโค้ช
ข้างล่างบ้านเต็มเลยกำลังขึ้นมาว่างไปตัวว่าเด้อ
และทุกคนดูวงสิครับ
มันจะให้ไปชุบที่ไหนล่ะอีก
ตอนเพื่อนยิงล้มไม่มีสักคำเลยที่ชม
เดือนหนึ่ง2,600
ในหัวไม่ได้ความคิดว่าจะชุบตรงไหนได้บ้างพูดได้คำเดียวเลยว่า
หิวเกิดชิบ
เดี๋ยวเราไปดูสเต็ปตัวแบกในเกมนี้กันนะครับต้องชมเลยนะครับว่าคนนี้ของจริง
ไม่โง่เหมือนไอ้แน่นอนนะจ๊ะ
เอาวะเอาวะ
โอ้ยหูกูไม่ฝาดใช่ไหม
ไปเลยบ่ต้องเกรงใจบ่
บ่ต้องเกรงใจดอก
โอ้บ่ได้เอาตัวน่ะ เออ ไอ้วอไอ้วอไอ้วอ อืมชนะใจ
ทีมแข่งสำนักไหนยังขาดโค้ชอยู่คนนี้แนะนำได้เลยนะครับ
การันตีได้เลยทีมมึงล่มจมแน่
เอาวะเอาวะเอาวะเพื่อนเพื่อนที่โหดไหมน้อง
เพื่อนพี่โหดมากเลยครับแต่ทำไมพี่เป็นกระบือเป็นควายมีเขาโง่ชิบหายโง่ดักดานในสมองมีแต่ขี้เลื่อยบ้าอำนาจชอบสั่งคนอื่นนะไอ้
ไปตู้ดิไปตู้ดิห้ามเดี๋ยวมึงจะเจอ14วะ14มึงก็ไหวอยู่ดอก
พูดชมเพื่อนแบบนี้บ้างเด็กดีแบบนี้ต้องมีรางวัลซะหน่อย
มาเอายาไปหนึ่งกระป๋อง
เปิดล่าเปิดหยังซื้อเบิดได้เด้อเงินน่ะ
ผมเกิดลงมาใหม่ด้วยแรงแขนแค้นแค้นแค้นแขน
โอ้ยแม่ให้กูลงถึงพื้นก่อนก็ได้มั้งไอ้เด้อ
เดี๋ยวเรามาดูฝีมือของ
ตาอ้วนคอขาบ
ว่าจะโหดเหมือน skill ปากหรือเปล่า
อ๋ออยู่ในบ้านไม่ใจเย็นดิ
โอ้โหกูเห็นสั่งคนอื่นเป็นเลยแต่อย่างมึงนี่กูเรียกว่าโคตรมหา
โอ้ ไม่บอกแล้ว
นั่นทำไมมึงไม่ฟังเพื่อนบ้าง
<laughs>
โอ้โห
หัวล้อกบเกลื่อนความ
มึงบ่ซอยอ่ะ
ก็ยังยิงอยู่เมื่อกี้บ่เห็นหรอ
14อีหลีลากดิมันเจ็บอยู่เด้นั่นถ้ามันเข้ามาพร้อมกันมันสิไหวบ่ ไป ลากหัวโป้ง ลากหัว เอ้ยเอ้ยเอ้ยบ่ดาวไอ้เหี้ย
ดาวดาว
ล้างเก่าล้างเก่า เฮ้ยสกิลยังวะเฮ้ยบางงานก็ยินข้าง เฮ้ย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  ไหวไหวไหว สวย อันนี้เอาเต็มหัวบอกที่ไทยเอาเต็มหัวมันชุบกันไปนะ เต็มหัวเต็มหัวลากน้ำ มึงได้วงมึงได้วงเอาแดงๆน้ำเด้อเอาแดงๆน้ำเอาสวยๆ
อื้อหือแม่งสั่งเป็นหมาเลย
ว่าอยากได้ลูกซองมายิงสับโป้งแดงๆไปเลยให้ไร เอา อะไรอะไร โอ้โห กูอัดคลิปหน้าจอสูงเฮ็ดหยังอ่ะกูว่าจะอัดคลิปไปลงสตอรี่กูอยู่
หาเฮ็ดเหรียญ
ใครที่เห็น story มันนั่นแหละครับผมไม่ใช่ฝีมือมันเด้อรุ่นนี้งานเคมเคมยั้งเดียว
แดงๆนั่นนะ โป่งโป่งโป่งนี่จะ
มันยากหม้องใดวะไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้หน้าหนังมึงบอกว่าไม่ยากแต่มึงดูสกอร์ตัวเองก่อนไหมไอ้หน้าหนัง มาครับทุกคนขออนุญาตกลับเข้าสู่โหมดซีเรียสกันสักหน่อยนิดนึงนะครับผมได้พิมพ์ไปบอกเขาว่าเพื่อนพี่เก่งจังพร้อมกับพิมพ์ไปว่าแต่ทำไมพี่ไม่ได้สักครึ่งของเพื่อนพี่เลยตอนที่พิมพ์นั้นผมน่าจะเดือดมากๆเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่ามากัดอย่ามากัดกันเด้อ
อะไรแล้วต้นคลิปหมายความว่าไงวะ
จะกัดทำไมครับพี่ยังไม่เอาจริงน้อง
ใครน้องมึงกูรุ่นพ่อมึงด้วยซ้ำไปเด็กผมได้พิมพ์ต่อไปบอกเขายิงง่ายดูสกอร์ตัวเอง555แบบมึงกูเจอมาเยอะเขาเรียกว่าตัวฮา
ตัวฮา
เป็นโค้ดไงติดโค้ด
มันมีรูปตัววีนี่นะ
ฮัลโหลตัววีคืออะไรครับนาย
ผมสวดกลับไปหนึ่งชุดไปเล่นปลูกผักนะครับ
แต่กูก็เตะออกที่มึงปากดีแท้ฮะ
ตอบคำถามเขาหน่อยเดี๋ยวเขางอน
ครีเอเตอร์
โอ้
ก็คือสตรีมเมอร์ป่ะ
ใช่ครับ
พี่ใช่ไอ้นั่นปะคนไอ้นะมันชื่อช่องพี่ชื่อว่าอะไรอ่ะ
น้องถามมาพี่ก็พร้อมตอบ
โอมี่เจเค
คนดังตัวนี้
1.2M ปาติโท จะทางมาซุมมาพอคนปากหมาเนาะ
ผมได้พิมพ์บอกไปครับว่าบอกเพื่อนด้วยนะครับว่ารอรับผลของการกระทำพร้อมกับตบท้ายด้วยคำว่าลาก่อนแล้วก็กดออกห้องมาเลยครับ
เอาบ่แบ
หลังจากที่ทุกคนดูคลิปนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างครับสำหรับตัวผมรู้สึกสะใจมากๆเพราะว่าคนเราบางทีถ้าไม่รู้จักกันก็ไม่ควรมาว่ากันตั้งแต่แรกถูกไหมครับตอนต้นคลิปเขาเปิดผมแต่ตอนท้ายคลิปผมเปิดเขาคืนแบบนี้สิครับเขาเรียกว่าแฟร์และอันนี้ผมก็ขอฝากคนดูหน่อยนะครับว่าอย่าไปรุม report รหัสน้องมันอยากให้ดูคลิปเพื่อความสนุกและไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คลิปนี้แล้วก็ช่องนี้ด้วยนะครับแล้วไว้ผมจะหาคลิปขี้เกียจปั่นๆมาให้ทุกคนได้รับชมกันอีกนะครับทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบายคลิปยังไม่จบนะครับเด็กๆในวันนี้ผมจะมาพูดถึงกิจกรรมครบรอบ 8 ปี Free Fire ว่ามีกิจกรรมไหนที่น่าสนใจกันบ้างเริ่มต้นกับกิจกรรมที่ 1 เป็นกิจกรรมที่ทุกคนจะต้องทำภารกิจเพื่อสะสมโทเค็นหลังจากนั้นก็นำโทเค็นมาแลกรับชุดฉลองครบรอบ 8 ปี Free Fire skin ปืน G36 และรถจี๊ปและส่วนกิจกรรมที่ 2 เป็นกิจกรรม ice wall ครบรอบ 8 ปี Free Fire โดยน้องๆจะต้องเล่นกับเพื่อนที่มี ice wall และยึดสถานี Infinity ที่จะสุ่มเกิดตาม map แผนที่ต่างๆในส่วนของกิจกรรมที่ 3 กิจกรรมโทเค็นหาดตะวันน้องๆจะต้องสะสมโทเค็นหาดตะวันเพื่อแลกรับไม้เบสบอลกิจกรรมที่ 1 2 3 ที่กล่าวมาจะมีตั้งแต่วันที่ 20 มิถุนายนจนถึง 17 กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับรีบเข้าเกมแล้วไปจัดกันได้เลย